สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อ นี่อันนี้แปลงสุดท้ายของปีนี้นั่นเองนี่ ฤดูกาลนี้ก็แปลงนี้เป็นแปลงสุดท้าย นี่กำลังรถเกี่ยวกำลังทำหน้าที่ของเพื่อนอยู่นี่ บรรยากาศช่วง บ่ายๆก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆทุกท่านนี่ ข้าวก็สุกรวงเต็มที่แล้วแปลงนี้ก็เป็นแปลงสุดท้าย ในละแวกนี้ ที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่นั่นเองนี่เห็นไหม ก็รถเกี่ยวก็กำลังทำหน้าที่ของเพื่อน แล้วอีกสักประมาณ1 เดือนข้างหน้าก็จะเป็นฤดูกาล ของนาปีนั่นเอง พื้นที่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนั่นเองจากสีเหลืองของวันนี้ ประมาณอีก1 เดือนก็จะกลายเป็นสีเขียว เป็นของฤดูข้าวนาปีนั่นเอง รถเกี่ยวกำลังเดินทางมา สำหรับแปลงนี้ รถเกี่ยวก็กำลังทำหน้าที่ของเพื่อนนั่นเองในการเกี่ยวข้าวฤดูกาลนี้นั่นเอง ไหนพี่ทุกท่าน นี่หลังจากนี้อีก1 เดือนข้างหน้า ก็จะกลายเป็นสีเขียวของข้าวนาปีนั่นเอง ตอนนี้ฤดูการเก็บเกี่ยวเพื่อนก็ กำลังเก็บเกี่ยวอยู่เห็นไหมโอ้นะ มาแล้วนี่แปลงสุดท้ายฝั่งนู้นเพื่อนก็เรียบร้อยหมดแล้วคือไถ ไถเตรียมพร้อมที่จะหว่าน นู้นไกลๆนู่น แต่ฝั่งนี้ก็ดีเป็นแปลงสุดท้ายที่กำลังจะเกี่ยวในวันนี้นั่นเองช่วงบ่ายๆเนี่ย ก็ดีนี่เห็นไหมเราจะได้อาศัยฟางตรงนี้เอาไปไว้ให้เป็ดให้หมูเรานั่นเองนี่ตรงนี้ไว้คุมผักคุมหญ้าของเรานั่นเองเด้อนี่ก็โอเค เพื่อประโยชน์ต่อกันเพราะว่า ฤดูนี้เพื่อนคงไม่เอาฟางไปใช้ทำอะไรแต่เราก็เอานิดหน่อยแค่นั้นเอง ไปคุมต้นผักของเราเห็นไหม ก็จะอยู่ประมาณนี้ รถเกี่ยวก็วิ่งปุ๊บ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 เกี่ยวแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ไม่ถึง ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะโอเค นี่ เห็นไหมเพิ่นมาสองรอบแล้วหนึ่งสองสามสี่สี่เที่ยวสี่เที่ยว ก็น่าจะแป๊บเดียว ประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเรียบร้อยในการเก็บเกี่ยวของฤดูกาลนี้แปลงนี้ก็เป็นแปลงสุดท้ายของปีนั่นเอง ก็จะมีคนที่เดินตามเพราะว่ามันจะมีหนู ตามท้องไร่ท้องนาก็จะวิ่งตามป่าข้าวนั่นเองเห็นไหม รถเกี่ยวก็แป๊บเดียวเสร็จ แปลงสุดท้ายของปีนี้โอเค นะเดี๋ยวว้าบด้วยความชำนาญของเพื่อนนั่นเอง เดี๋ยวกลับหนึ่งรอบ ตั้งลำตั้งลำ ก็เดินต่อปุ๊บ นะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมง ในการเก็บเกี่ยวหนึ่งรอบนั่นเอง มาแล้วนะ โอ้ด้วยความชำนาญของเพื่อนเป็นมืออาชีพ เดี๋ยวแปลงสุดท้ายของปีเด้อ โอเค มาแล้วเดี๋ยวมาตั้งลำตั้งลำก่อน ตั้งลำแล้วไปต่อ โอเคไป แปลงสุดท้ายของปีแล้วเราก็ได้ ปิดพอดี โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายไปแล้ว